สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้พบกับทางช่องช่างแฮกแบบสี่ วันนี้ก็มีงาน วันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับซ่อม รถมอเตอร์ไซค์วันนี้เป็นงานเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร ตัวนี้เป็นงาน ตัวนี้จะทำเป็นฝาท้าย รถขนวัว นะครับ พอดีพวก อยากให้ ช่วยทำเพราะว่า เอาไปร้านที่เขา รับทำเขาเรียกว่าต่อคอกโดยเฉพาะเนี่ยเขาคิดอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ ก็คือด้วยความ <laughs> ต้องเซฟงบ นะครับตามยุคตามสมัย อันนี้ก็น่าจะ เบ็ดเสร็จก็น่าจะไม่เกิน 7,000 บาทนะครับอันนี้เดี๋ยวจะทำคลิป ให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันจะไม่ สวย นะครับเหมือนกับร้านเขาทำเพราะว่าที่ร้านเขาทำเขาจะมีเครื่องลงเครื่องดัดอะไร นะครับ แต่ด้วยเรื่องราคา นะครับ อันนี้ก็ ให้ดู รอยเชื่อมนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ผมจะไม่ตีนะครับ จะสังเกตว่ามันจะเป็นรูห่างๆอย่างนี้เลย นะครับ ผมจะไม่ค่อยตีนะครับผม สไตล์ เรียกว่าการเชื่อมของผมอ่ะ มันจะเป็นลักษณะการเติม เนื้อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็น หรือเรียกว่าการพอกก็ว่าได้ นะครับมันก็จะ ด้วยสภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้ให้ดูเนี่ย บ้านตรงข้ามตอนนี้ก็ประมาณจะ4 ทุ่มแล้วนะครับมันไม่สามารถมาทุบมาเคาะมา ตัดเหล็กอะไรได้นะครับ มันต้องเกรงใจเพื่อนบ้านด้วย นะครับตัดเหล็กนี่ผมต้องเตรียมไว้ก่อน 1 ทุ่ม นะครับ ตัวเชื่อมผมใช้เป็น ND ตัวนี้ไฟเต็มอยู่ 120 แอมป์ มีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ นู่นตั้งอยู่พื้นนะอันนั้นเป็นฟักคอ อาร์กอนผมก็มี นะครับ แต่ที่ใช้เป็นการเชื่อมแบบ MMA นะครับ แล้วก็ต้องเป็น ที่ใช้เป็นตู้ ND น่ะตู้นั้นมันเป็นฟักคอนะครับแต่ว่าการหลอมละลายมันไม่ดีนะครับ เหมาะกับ ตัวนั้นผมใช้เป็นการแท็ก เพื่อขึ้น รูปร่างนะครับ การเติมเนื้อเติมอะไรก็จะใช้เป็นการเชื่อมทูบนะครับ ลวดเชื่อมที่ผมใช้นะครับ นี่ของโคเวตนะครับ รุ่น kv-26 นะครับ เชื่อมกัลวาไนซ์ นะครับ ที่จะมา พูด คุยกันจริงๆก็คือ เรื่องของลวดเชื่อม ค่อนข้างนะครับ ตู้เชื่อมผมมันดีอยู่แล้ว แล้วก็มีการปรับแต่งของผมเข้าไปอีกนิดนึง ให้มันเชื่อมได้นานไฟนิ่งตลอดนะครับ แต่เรื่องของ ด้วยเหล็กนะครับ ต้องพูดว่า มันเป็นเหล็ก ชุบกัลวาไนซ์ มัน เหล็กแป๊บตัวนี้มันจะไม่เหมือน ชุบกัลวาไนซ์ทั่วไปนะครับ ที่ตามท้องตลาดเขาขาย นะครับ ทั้งบาง <laughs> ทั้งอะไรนะ อันนั้น มันไม่โอเครับน้ำหนักไม่ได้ ตัวเหล็กบางกัลวาไนซ์บาง นะครับ อันนี้ก็คือถือว่า ชนกันถูกคู่นะครับ ระหว่างเหล็กกัลวาไนซ์จริงๆนะผมขอเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ขอเรียกว่า แบบนี้ดีกว่า นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ กรรมวิธีเขาจะค่อนข้างที่จะ ดีกว่าเหล็กกัลวาไนซ์ทั่วไปนะครับ หรือที่เรียกที่เขาส่วนมากที่เขาเรียกว่าไอ้เหล็กแป๊บน้ำนะครับ เพราะว่าด้วยเนื้อกัลวาไนซ์เขาที่มีเยอะนะครับ การผลิตเขาจะไม่เหมือน เหล็กกัลวาไนซ์ทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดอย่างเช่นเหล็กกล่องเหล็กอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เขาจะดีกว่านะครับ เหล็กแป๊บเนี่ย ก็คือเขาจะเอาไปทำ เขาขึ้นรูปมาแล้วนะครับ เป็นแป๊บ เป็นเหล็กกลม เขาจะ เอาไปทำการกัดเนื้อนะครับ ให้พุน นะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ย เนื้อเขาจะไม่เรียบ เนียนนะครับ ถ้าเป็น ขอใช้เป็นศัพท์โบราณหน่อย นะ ขอเรียกว่า ชุบกัลวาไนซ์แท้นะครับ เขาจะเอาทำเขาเรียกว่าอะไร เอาไปลงน้ำกรดก่อน นะครับ เพื่อให้เนื้อเนี่ยมันมีรูพุนมีอะไรแล้วค่อยเอาไปชุบกัลวาไนซ์ กัลวาไนซ์ก็คือสังกะสี นะครับ เวลาเชื่อมควันเขาจะเยอะมากนะครับ พวกนี้ ค่อนข้างอันตรายนะครับ อย่างผมก็จะมี ที่ผมพูดตรงๆว่าทำงานช้ามากตอนนี้ก็คือติดปัญหา หน้ากากผมมันเป็นแบบตัดแสง มันไม่เหมาะกับงานเชื่อมตอนกลางคืน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศ นะครับ ถ้าใครเคยเห็นคลิปต่างประเทศน่ะจะรู้เลย เขาจะมีเครื่องฟอกอากาศ ต่อเข้ามาที่หน้ากากเชื่อมนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นงาน DIY นิดนึง ต่อมาประมาณนี้นะครับ เรามาพูดถึงลวดเชื่อมกันต่อ ตัวนี้เป็นโควิดอาจจะคลิปยาวหน่อย โควิดนะครับ soft steel electrode นะครับ ผมอยากให้ลอง นะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมาก ตัวนี้ จากการเชื่อมเนี่ยนี่ก็หมดไปหลายเส้นแล้วนะครับ เชื่อมง่ายนะครับ เชื่อมง่าย เชื่อมง่าย เชื่อมนิ่ม เชื่อมเหล็กธรรมดาก็ได้นะครับ ควันน้อย ถ้าเชื่อมเหล็กธรรมดามันควันน้อยกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ นี่ตัวนี้ผมจะใช้จะเป็นขนาด 2.6 นะครับ ขนาดตัวนี้มัน 1 กิโล ถือว่าใช้ดีนะครับ ใครที่หาลวดเชื่อมที่ทุกวันนี้เหล็กที่ได้มามันก็จะได้เป็น เหล็กชุบกัลวาไนซ์มาซะส่วนใหญ่นะครับ มีความบางมีอะไร ผมว่า ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ราคาที่ไม่ได้แรงแล้วก็คุณภาพ ผมให้ 5นะครับ สมมุติว่า 5 ดาวตัวนี้ก็ถือว่า เต็ม 5 เลยนะครับ โควิดเนี่ย เขามีตู้ชงตู้เชื่อมอะไรด้วยนะครับ เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอายุ เปิดอายุเขาเรียกอะไรนะ ก็ประมาณสัก 30 ปีน่าจะได้ตัวนี้โควิด นะครับ ผมว่าผมอยากให้ เพื่อนๆนะ สายงานเชื่อมหรือผู้รับเหมาก่อสร้างหรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้ลวดเชื่อม ลองใช้ดูนะครับ โควิดใช้ดีจริง ในอนาคตเนี่ย ผมจะเขาเรียกอะไร จะเอา เครื่องเชื่อม ฟักคอ CO2 ของเขานะครับน่าจะเป็นตัวเล็กตัวไม่ใช่ตัวเล็กตัวกลางนะครับเดี๋ยวถ้า มีโอกาส เดี๋ยวผมจะเอามา รีวิวทดลองให้ดูนะครับเชื่อมง่ายเชื่อมดีครับ แนวเชื่อม มันเป็นลักษณะการเติมลวดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ย มันจะมีระยะห่างอย่างตัวนี้นี่มันจะเป็นลักษณะ รูโบแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ เอาลวดมาเพิ่มเติมนะครับ ผมค่อยๆเชื่อมเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น ตอนนี้ก็ได้เสร็จนะครับประมาณ 50% นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากด้วย โควิดนะฮะ